อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้าน HaThaiFishing ถามกันมาแยะว่าขอชุด jigging ชุด light jig ราคาประหยัดหน่อยงบไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับ ทางร้านก็เลยจัดเป็นคลิปวิดีโอให้เลย เพราะว่าขี้เกียจพิมพ์ตอบนะวันหนึ่งโอ้โหถามกันมาเยอะจัด นี่ครับ ก็คงไม่พ้นคัน G-Max นะครับ ตัว Solid Carbon ไกด์วนนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์สองแล้วนะ รีซีทแต่งนี่ครับ อย่างสวย Solid Carbon เนื้อตัวนี้นะครับ ยอมงอไม่ยอมหักนะครับทำยังไงก็ไม่หัก เหนียวมาก นี่ครับ weight พี อี ก็เป็น หนึ่งสาม นะ เป็นงาน light jigging ฝั่งอ่าวไทย อันดามันได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการไปตกปลาไม่ใหญ่แล้วก็สนุกหน่อย คือได้ feel นะครับ ไกด์ทรง K เหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวเราไล่คันก่อนนะครับ ไกด์ทรง K นะครับ วนรอบคันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ มีสีแดงกับสีดำนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยอันนี้ใครชอบสีไหนก็จัดได้นะครับ ส่วนเรื่อง tip top นะรอบที่แล้วมันเป็น tip top แบบธรรมดารอบนี้เขาเลยจัดแบบว่าอย่างดีให้เลยนะครับ สายมันจะได้ไม่พันหัวไกด์ตัวเวอร์ชันแรกอะครับไกด์มันจะเป็นแบบธรรมดา ซึ่งมันมันไม่ค่อยดีครับ เวลาใส่สาย พี อี มันชอบพันนะเขาก็เลยจัดให้เป็นไกด์ทรง K นะครับรองรับสาย พี อี โดยตรงเลย คราวนี้เรามาที่รอกกันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก Weebass Vortex สองร้อย ใส่ขา jigging ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ มีสองสี มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา ใส่แขน jig ให้นะครับ อย่างดี แปด ลูกปืนสแตนเลสนะครับ ทนน้ำเค็มเพราะเป็นรอก jigging อยู่แล้ว หน่วงแม่เหล็กสำหรับใครที่คิดว่าจะเอาไปตีนะครับ สามารถตีได้นะ บางคนก็เอาไปตกปลาสวายครับ เอาสนุกสนุกก็โอเคครับ อัดได้เลย ที่สำคัญเขามีกิ๊กเสียงพอดีถ่ายคนเดียวก็จะให้ดูลำบากหน่อย กิ๊กเสียงก็ซ่อนอยู่ข้างล่างนี่นะครับนะเวลาเราใช้งานมันก็จะมีเสียง เวลาเรารอปลาลากครับ นี่ครับ อ่า หรือว่าบางทีเราไป jigging ช่วงเช้าอย่างเงี้ยครับ ช่วงกลางวันมันร้อน เราก็อาจจะตกปลาหน้าดินได้ครับ ก็คือชุดเดียวจบ ตกมันทุกอย่างเลยครับ พกไปคันเดียวพอ นี่ครับ ด้ามยาว solid carbon เนี่ยยาวมาจนถึงด้ามเลยนะครับ ก็คือเป็นเนื้อ solid ตันทั้งอันเลย ถือว่าคุ้มครับ ใครที่มองหาชุด light jig ราคาประหยัด แล้วก็ชุดตกสวายแข่ง เอาสนุกสนุกนะ คงแบบโอ้โหไม่ได้บูล้างผลาญอะไรกันมากนะครับ คันตัวนี้ความยาว หกฟุตสาม ท่อนเดียวนะครับ weight พี อี หนึ่งสาม ใช้เหยื่อเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เนื้อ blank เป็น solid carbon ทั้งคัน ย้ำนะครับ solid carbon ทั้งคัน ไกด์ทรง K นะครับ รีซีทแต่งนะจับคู่กับ Vortex สองร้อย ซึ่งผมว่ามันกำลังพอดีกันนะครับ ไปเที่ยวฝั่งอ่าวไทยเนี่ยสละอินซีเนี่ยเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวครับ ลูกค้าผมไปเล่นอินซีไซส์สี่ไซส์ห้าโลมาก็โอเคเลยครับ อัดสบายๆ บางคนเอาชุดนี้ไปตกสวายบึงมารวยนะครับ โดนปลาบึกไซส์ยี่สิบนี่ก็เล่นกันมาแล้ว แต่ต้องใจเย็นนะก็คือเขาค่อยๆเล่นนะครับ คงไม่ได้แบบโอ้ปิดเบรกแล้วก็อัดอะไรอย่างนี้นะ ก็เอาสนุกนะครับ ค่อยๆเล่น อ่าใครที่มองหาชุด light jig งบไม่เกิน สามพันห้าร้อย นะครับ ย้ำไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัวนี้เลยครับ ถือว่าเด็ด ทางร้านก็เลยจัดมาเป็นวิดีโอให้ดีกว่า เพราะว่า ให้ถามตอบทีละคนนี่มันเสียเวลานะครับ ใครที่ชอบชุดไหน ชอบคลิปชอบสินค้าตัวไหนนะครับ แนะนำว่า crop รูป crop รูปให้ติดชื่อด้วยนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาทาง Facebook หรือทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ทักเข้ามาแล้วก็ฝากรูปไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีน้องแอดมินเข้าไปตอบให้ อ่า โอเค รายละเอียดสินค้าเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ยังไงลงไปช่วยอ่านเพิ่มเติมกันด้วยนะ วิธีการสั่งซื้อก็อยู่ด้านล่างนะครับ ขอฝากชุด light jig งบประหยัดไว้ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงบทางเลือกนะครับ ใครที่มองหาชุดหนึ่งไม่ต้องเกิน สี่พัน นะครับ ชุดหนึ่งไม่เกิน สามพันห้าร้อย ก็ตัวนี้ถือว่าครอบคลุมเลย สวายได้หน้าดินได้ jigging ได้ cast เหยื่อก็ได้อยู่นะครับ ใส่ขา jig ให้เรียบร้อย อีกอย่างหนึ่งมีประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีจากทาง Weebass ให้ด้วยนะ คันมันไม่หักอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องกลัวครับเล่นเต็มที่ไปเลย โอเค ผมฝากไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ กับชุด light jig งบประหยัด งบไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาทนะโอเคครับ ขอบคุณครับ